อะไรคือเสน่ห์หรือเอกลักษณ์ที่ทำให้ลูกค้าคิดถึงเวลาพูดถึงห้องอาหารโรงแรม Selene คะ
สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่า unique ของทางห้องอาหารโรงแรม Selene เชียงรายนะครับ ก็จะเป็นตัวเมนูชูสุขภาพ อย่างเช่นเราใช้เลือกวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติมาจากท้องถิ่น โดยที่ปลอดสารเคมีและเอามาผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างเช่นข้าวซอย ซึ่งมีการดัดแปลงหรือประยุกต์จากทางตะวันออกก็คือท้องถิ่นตัวข้าวแกงข้าวซอยที่เป็นท้องถิ่นโดยพื้นโดยดั้งเดิม แล้วก็ตัวเส้นสปาเกตตี้หรือพาสต้าตัวตัญญาติเล่ของอิตาเลียน ซึ่งเอามาเป็น mix and match กันครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นหรือแรงผลักดันที่ทำให้ร้านตัดสินใจเข้าร่วมในโครงการอาหารสุขภาพคะ
สิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจในเข้าร่วมโครงการนี้คือเราอยากเห็นผู้บริโภคหรือแขกทุกคนได้รับประทานอาหารหรือวัตถุดิบที่มีคุณภาพ สดสะอาดปลอดสารพิษสารเคมีเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีความไว้วางใจ และเชียงรายเรากำลังเข้าสู่เมือง Wellness City ซึ่งมี plan ในระดับจังหวัดในอนาคต ซึ่งตัวนี้คือทางเราก็มีมีมีการเห็นว่าจะเป็นหนึ่งในวิธีที่ส่งเสริมให้ผู้บริโภคมีสุขภาพร่างกายที่ดี และก็แข็งแรงครับ
ทางร้านนำมาตรฐาน Q Restaurant และมาตรฐานแซนพลัสที่ทางร้านได้รับนำมาปรับใช้ได้อย่างไรบ้างคะ
มีทั้งหลายด้านเลยครับ อย่างเช่น การจัดเก็บสินค้าวัตถุดิบ การทำความสะอาดตั้งแต่ขั้นตอนที่มาส่งโรงแรม การนำก่อนนำเข้าตู้เย็น แล้วก็การจัดเก็บเพื่อให้ได้คุณภาพสูงสุดของวัตถุดิบและอาหาร โดยที่ไม่มีการเน่าเสียหรือเหลือทิ้ง ทางเราก็ตอนที่ล้างอาหารล้างวัตถุดิบ เราได้มีการใช้เบกกิ้งโซดาเพื่อที่ทำการฆ่าเชื้อสารเคมีตกค้างต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคมีความมั่นใจได้ว่าสิ่งที่ท่านได้รับประทานของเข้าไปจากโรงโรงจากร้านอาหาร Selene เป็นคุณภาพและอาหารที่สดสะอาดปลอดภัยครับ
ลูกค้าที่มาทานมีการตอบรับหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรฐานอาหารหรือความสะอาดของร้านอย่างไรบ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่ทางเราเห็น feedback จากแขกหรือว่าลูกค้าที่มาทานก็คืออาหารรสชาติมีอร่อย แล้วก็ยังไม่เคยมีคำ complain จากแขกว่าอาอาหารสกปรกหรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป เพราะว่าครัวของทางโรงแรมเราได้มีมาตรฐานการความปลอดภัย เช่น ใส่ถุงมือทำอาหาร แล้วก็มีการใส่เน็ตเพื่อป้องกันไม่ให้ผมตกหล่นในในจานอาหารหรือวัตถุดิบที่กำลังที่ประกอบอาหารไปครับ
คิดว่าโครงการอาหารสุขภาพนี้จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายได้อย่างไรบ้างคะ
คิดว่าโรงแรม Serene เป็นหนึ่งในโรงแรมเดียวที่ไม่สามารถ achieve หรือประสบความสำเร็จได้ เพียงขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ได้มีส่วนช่วยเป็นแรงเล็กๆแรงหนึ่งรวมกันหลายๆแรงซึ่งผลักดันโครงการบูรณาการอาหารหรือว่าโครงการอาหารปลอดภัย Wellness เพื่อที่จะยกระดับตัวของจังหวัดเชียงรายให้เป็นสู่จังหวัดที่สอดคล้องกับตัว Wellness City ครับ
อยากฝากข้อคิดหรือคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการอื่น ๆ บ้างไหมคะ
ร่วมด้วยช่วยกันมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภค มีความโปร่งใส และก็ก่อนที่จะถึงทางผู้บริโภคหรือว่าปลายทางหรือว่าปลายต้นปลายน้ำเนี่ยครับ ก็อยากให้ฝากถึงความอนามัยความสดสะอาดของวัตถุดิบแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่มาจากในจังหวัดเชียงรายครับ
วิสัยทัศน์ในอนาคตของทางร้านจะเป็นไปในทิศทางใดคะ
ในอนาคตเรา plan ว่าอาหารที่มาจากโรงแรม Serene เชียงรายจะเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นโดยเราจะมุ่งเน้นไปตัวในตัวของอาหารชูสุขภาพที่เราได้ certificate จากทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ประมาณหกเมนูและตอนนี้เรากำลังจะมีตัวชูโรงของเราคือข้าวกาบ้าซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำข้าวกาบ้าอบหม้อดินแล้วก็เนื้ออกไก่อบมะแขว่นซึ่งจะเป็นเมนู signature ของเราต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมบริสดำคำนะครับ จากกลุ่มข้าวไข่เจียวครับ ที่ได้ทำงานร่วมกับโรงแรม Serene โดยผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่ได้จากโครงการนี้นะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ได้ก็จะมีทั้งด้านการประสานงาน การได้คุยงานจริงๆกับทางร้าน การทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือการแก้ไขปัญหา แล้วก็อีกทั้งยังได้ถ่ายแล้วก็มีการตัดต่อคลิปวิดีโอทำให้เข้าใจทางด้านแอปพลิเคชันหรือตัวโปรแกรมมากขึ้นครับ อีกทั้งโครงการนี้ยังทำให้ผมกับเพื่อนได้ลองฝึกได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ก็ไม่เคยได้ทำครับผม แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ทางทางร้านทางโรงแรมก็มีการต้อนรับได้น่ารักและเป็นกันเองมาก ๆ เลยครับ